ที่ดินติดถนนลาดยางวิวสวย ที่สูงไม่ต้องถมเลยครับ ที่นี่อยู่ตำบลดงพลับ อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ขนาด สองไร่หนึ่งงาน เก้า ตารางวา ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น สองไร่กว่าในราคาแค่ หกแสนห้าหมื่น น้ำไฟเข้าถึง ชุมชนน่าอยู่ เงียบ สงบ แต่ไม่เปลี่ยว เพราะติดร้านค้า ใกล้อนามัย ใกล้ถนนใหญ่แค่ สาม กิโลเองครับ ฟรีค่าโอน โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนทันที ใครอยากได้ที่ดินราคาดี วิวโล่งโปร่งสงบเป็นส่วนตัว โทรมาจองเลยครับ ไม่ต้องคิดนาน แปลงนี้ขายไวแน่นอนครับ